มันเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่เขาใหญ่
บอกกูหน่อยเถอะไอ้คอนเทนต์มันเป็นยังไงบ้างไอ้คอนเทนต์นะ
คอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์ เออ สมาชิกของเรา มา รับบรรยากาศแบบฟินฟิน ฟินเฟอร์นะหลับเพิ่งตื่น ได้คอนเทนต์เลย <laughs> ได้คอนเทนต์เลย เอออากาศโคตรดีนะทุกคนช่วงนี้สำหรับใครที่กำลัง อยากจะขี่รถไม่รู้จะไปไหนก็แนะนำเลยเขาใหญ่ นะครับ
คอนเทนต์แนะนำคอนเทนต์เลย
ได้คอนเทนต์แน่นอน มาเขาใหญ่ได้คอนเทนต์แน่นอน
หัวจะเสียบท้อง
<laughs> โอเคนะ ลองมาดูครับ
ตกลาวขึ้นมาทันทีเลยคอนเทนต์นะ
หนาวมาก สะใจเลย